ดูแลให้ดีล่ะ ในกระเป๋ามีแต่เอกสารสำคัญทั้งนั้น ถ้าหายขึ้นมาเธอเดือดร้อนแน่
ค่ะ ทราบแล้วค่ะ
อ้าวหัวหน้า สวัสดีค่ะ
รับตั๋วเรียบร้อยหรือยัง
ใกล้ได้แล้วค่ะ พอดี มัวแต่วุ่นวายกับเด็กฝึกงาน ก็เลยช้านะคะ
ทำตัวให้มันดีๆหน่อย ถ้าอบรมที่ปารีสรอบนี้มีปัญหา เธอไม่ผ่านฝึกงานแน่
ค่ะ ขอโทษค่ะหัวหน้า
เอกสารเรียบร้อยแล้วฝน นี่จ้ะ ตั๋วชั้น first class 2ที่นะ
ขอบใจ นี่ค่ะหัวหน้า
อ้าว แล้ว ของฉันล่ะคะ
ที่นั่ง First Class เป็นที่ของคนระดับชั้น และผู้ติดตามอย่างฝนเท่านั้น ไม่ใช่ที่ของคนอย่างเธอ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะต้นข้าว ฉันเตรียมที่นั่งไว้ให้เธอแล้ว แต่ว่า เป็นที่นั่งชั้นประหยัดนะ ไปกันเถอะค่ะหัวหน้า ไปหาอะไรอร่อยๆรองท้องที่ล็อบบี้ชั้น first class กันดีกว่าค่ะ
อ่ะ แล้วรีบเข็นกระเป๋าตามมาด้วยล่ะ เอ้า แล้วไม่รีบตามมาล่ะ
เออ ชั้นประหยัดต้องรออีก3 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะเข้าได้
เอ้าเหรอ
โทษทีนะ พอดีว่าฉันไม่ได้เช็คน่ะ
งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันก็ฝากเธอดูแลกระเป๋าให้ด้วยนะ
เออแต่ว่าฉันคนเดียวมัน
หัวหน้าสั่ง เธอก็แค่ทำตาม ไม่ใช่มาถาม หรือทำตัวมีปัญหา จบนะ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ก็แค่เนี้ย
เหนื่อยเลยสินะ ทนเข้าไปได้ยังไง เพิ่งเริ่มฝึกงานเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันเพิ่งมาฝึกงานได้เดือนเดียว ก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะต้องเจออะไรแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันจะอดทนเพื่ออนาคต
อ่ะ นี่ของเธอ
ขอบคุณค่ะ นี่มัน
ฉันอัพตั๋วเป็นชั้น first class ให้แล้ว
ทำแบบนี้จะดีเหรอคะ
ดีสิ งานของฉันน่ะ ต้องเจอคนแบบนั้น แค่วันละคนสองคน แต่กับเธอน่ะ ต้องเจอสองคนนั้นตลอดเวลา ยิ่งต้องเผชิญกับหัวหน้าที่ไม่น่าเคารพแบบนั้นด้วย เรื่องที่ฉันช่วยน่ะ เล็กน้อย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ๊ย ไม่ต้องไหว้ ไป รีบไปได้แล้ว พักผ่อนในล็อบบี้ first class ให้เต็มที่ ส่วนกระเป๋าพวกเนี้ย เดี๋ยวฉันตามเจ้าหน้าที่มาดูแลให้
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
หัวหน้าคะ ถ้าอบรมรอบนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน หัวหน้าก็จะได้เลื่อนขั้น และย้ายเข้าออฟฟิศที่สำนักงานใหญ่ใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
หุย หัวหน้าถ้าได้ดีแล้วอย่าลืมฝนนะคะ
ไม่ต้องห่วง คนรู้งานอย่างเธอ ฉันก็ต้องรีบดึงเข้าไปช่วยงานอยู่แล้ว
หืม ขอบคุณมากเลยค่ะหัวหน้า ฝนเนี่ยอยากจะเป็นแบบหัวหน้าบ้างจริงๆค่ะ ทั้งเก่งทั้งฉลาดแถมยังมีเส้นสายเยอะแยะ ขนาดอบรมพนักงานที่ปารีสหัวหน้ายังไปได้ง่ายๆแบบนี้ อีกหน่อยจะต้องไม่มีใครคอยขวางหัวหน้าได้แน่ๆ
ใช่ ถ้าฉันเข้าสำนักงานใหญ่ได้เมื่อไหร่ คอยดูเถอะ ฉันชี้นกก็ต้องเป็นนก ฉันชี้ไม้ก็ต้องเป็นไม้ ฉันอยากได้อะไร ฉันก็ต้องได้
หูย งั้นก็แสดงว่าโบนัสปลายปี
มีแต่เข้า เท่าที่เธอจะจินตนาการได้เลย แต่ฉันละหงุดหงิดจริงๆยายเด็กฝึกงานนั้นขวางหูขวางตาฉันตลอด
ถ้าหัวหน้าไม่ชอบต้นข้าว เราก็แค่หาเรื่องให้มันไม่ผ่านฝึกงานดีไหมคะ
ได้ งั้นถึงปารีสเมื่อไหร่ ฝากเธอจัดการด้วยแล้วกัน
รับทราบค่ะหัวหน้า
เจ้าของสายการบินเหรอ เธอเคยเจอไหมฝน
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยเห็นรูปในบอร์ดแนะนำด้วย ไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง
หายไปตั้ง2 ปี จะมาตรวจอะไรเอาตอนนี้
นั่นสิคะ สงสัยจะกลัวโดนนินทาเลยมาตรวจเป็นพิธีนะคะ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็ดีสิ ฉันจะได้ตีสนิทด้วย ยิ่งท่าหัวอ่อนด้วยนะ เข้าทางฉันเลย <laughs> เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ อบรมได้แค่อาทิตย์เดียวเอง ก็โดนเรียกตัวกลับกระทันหันแล้ว ไม่รู้อะไรนักหนา
นั่นสิคะ ถ้าอยู่อบรมจนครบเวลาก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาปรับตำแหน่งแล้วแท้
เฮ้ย ไม่รู้มีเรื่องอะไร ทำไมถึงตามตัวกลับแบบนี้
ๆ หรือว่า ต้นข้าว เธอใช่ไหม เธอไปก่อเรื่องอะไรที่งาน พวกเราถึงได้โดนเรียกตัวกลับแบบนี้
เปล่านะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร เป็นแค่เด็กฝึกงาน แต่ก่อเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละวัน คงไปก่อเรื่องที่งานอบรมนะสิ ถึงได้โดนเรียกตัวกลับกันยกทีมแบบนี้
แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะคะ
ไม่ต้องมาพูด อ๋อ ฉันรู้แล้ว เธอคงไปฟ้องสตาฟที่งาน ว่าฉันให้เธอไปนั่งชั้นประหยัดใช่ไหม
กล้าดีนักนะ ได้ ในเมื่อเธอกล้าฟ้อง ฉันก็จะไม่ให้เธอผ่านฝึกงาน
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ผิดสิ ผิดที่เธอเป็นแค่พนักงานระดับล่าง แล้วขวางหูขวางตาฉันไง
ใช่ค่ะ ฉันเป็นแค่พนักงานระดับล่าง แต่ถ้าจะให้ฉันเป็นหัวหน้าที่ใช้อำนาจบาดใหญ่ในทางที่ผิดแบบคุณ ฉันขอเป็นแค่พนักงานระดับล่างดีกว่าค่ะ
หืมแก
หยก แอร์เกาอย่างเธอขึ้นมาทำอะไรที่นี่
ท่านเจ้าของสายการบินเขาเรียกฉันมาพบน่ะ
เจ้าของสายการบิน
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ตั้งแต่ฉันมาถึงฉันยังไม่เจอเลย
ก็ นี่ไงคะ คุณต้นข้าวเจ้าของสายการบินนี้
เธอเนี่ยนะ เป็นเจ้าของสายการบิน
อย่ามาพูดมั่วดีกว่า เธอรู้ได้ยังไง ว่าเจ้าของสายการบินคือเด็กฝึกงานนี่
เจ้าของสายการบินเหรอ ใครอ่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย WKS Airlines สวัสดีค่ะ ผู้จัดการ มีอะไรเหรอคะ
พอดีว่าท่านเจ้าของสายการบิน ขอให้คุณหยกช่วยดูแลท่านช่วงที่ตรวจงานนะครับ
หยกเหรอคะ ทำไมท่านถึงเลือกหยกล่ะคะ
เรื่องนั้นผมก็ไม่ทราบครับ ไว้คุณหยกเจอท่านแล้วจะถามเองแล้วกัน
แล้วหยกจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าคนไหนคือเจ้าของสายการบิน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวผมจะส่งรูปเข้ากลุ่มให้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่มัน เด็กฝึกงานคนนั้นนี่
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
หัวหน้าคะ
เจ้าของสายการบิน ตัวจริงเสียงจริงเลย
ถ้ารู้แล้ว ก็เชิญลากกระเป๋าของพวกคุณออกไปจากบริษัทนี้ด้วยนะคะ ฉันไล่พวกคุณออก
ไล่ออก
คุณต้นข้าวคะอย่าถึงขั้นต้องไล่กันออกเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่แค่เรื่องกลั่นแกล้งกันเล็กๆน้อยๆเองนะคะ
มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องกลั่นแกล้งกัน แต่คุณใช้เส้นสายหาประโยชน์เข้าตัวเอง แถมยังแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งชนชั้น ทั้งที่พวกเราก็เป็นพนักงานเหมือนกัน ฉันในฐานะเจ้าของสายการบินจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเด็ดขาด
คุณต้นข้าวคะแต่ว่า
เชิญค่ะหรือต้องให้ฉันไปเรียกรปภ.มาลากพวกคุณออกไป
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้ว
หัวหน้าคะเราหมดด้วยค่ะ
อี
เชิญค่ะ
คุณต้นข้าวเรียกบีมเข้ามาพบ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันสงสัยว่าทำไมรายรับกับรายจ่ายมันไม่สมดุลกันเลยคะ
อ๋อ กำไรที่ได้จากลูกค้าเราต้องเสียค่า OT ให้กับพนักงานในการจัดส่ง เลยทำให้ได้กำไรน้อยลงค่ะ
เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ถึงว่าช่วงนี้กำไรลดน้อยลงมากกว่าปกติ ตอนแรกฉันนึกว่ายอดขายน้อยซะอีก
ยอดขายของเราอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายก็มากขึ้นเหมือนกัน ยิ่งในช่วงหน้าฝน เราส่งสินค้าได้ช้าลง ลูกค้าก็คอมเพลน เลยต้องให้พนักงานส่งของของเราทำโอทีเพิ่มขึ้นค่ะ
งั้นเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เราต้องทำให้ลูกค้าประทับใจก่อน จะได้กลับมาซื้อใหม่ จะส่งช้าไม่ได้
งั้นให้บีมลดค่าโอทีพนักงานลงไหมคะ อาจจะช่วยให้กำไรเยอะขึ้นก็ได้
ไม่ต้องค่ะ พนักงานก็ทำงานหนักเหมือนกัน เขาควรจะได้รับเงินเดือนให้สมกับงานที่เขาทำค่ะ เราจะไม่ผลักภาระให้พนักงานต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เข้าใจแล้วค่ะคุณต้นข้าว แล้วเรื่องกำไรล่ะคะ
ถึงกำไรจะลด แต่ก็ยังอยู่ในมาตรฐาน รอดูไปก่อนก็ได้ค่ะ ยังไงในระหว่างนี้ ฝากคุณบีมรายงานฉันเรื่อยๆด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณต้นข้าว บีมขอตัวก่อนนะคะ
เชิญค่ะ
ฮัลโหลครับคุณบีม
คุณเดี่ยวได้จัดส่งของถึงลูกค้าหรือยังคะ
ผมกำลังรีบจัดส่งอยู่ครับ
ฝากด้วยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรรีบแจ้งบีมได้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษ อาจจะมีการติดตามการจัดส่งอย่างใกล้ชิดหน่อยค่ะ
ครับ คุณบีมไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมจะรีบจัดส่งของให้ถึงมือลูกค้าให้เร็วที่สุดเลยครับ ถ้างั้นแค่นี้ก่อนนะครับ พอดีผมขับรถอยู่ครับ รีบมากก็มาขับส่งเองเลยสิ ยังเหลือเวลางานอีกตั้งเยอะ ขอนอนต่อให้ได้ค่าโอทีเพิ่มดีกว่า <laughs> โอ๊ย
พี่เดียว
เอ้ย อะไร
แหม อารมณ์ดีจังเลยนะ เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าส่งของช้าอีกแล้วเหรอ
ฮึ พูดอย่างแกไม่ทำ
เอ้า แต่ของพี่ส่งช้ากว่าฉันนี่
ก็จริง เพราะฉันนอนหลับไปตั้งหลายชั่วโมง ได้ค่าโอทีมาเยอะเลย
โอ้โห ตั้งหลายชั่วโมงเลยเหรอ พี่ทำยังไงอะแล้วไม่โดนเขาจับได้บ้างเลยไง
ระดับฉันแล้ว โกหกจนเซียน ฉันก็อ้างไปว่ารถเสียระหว่างทางก็เลยส่งไปซ่อม ได้ทั้งค่าโอทีได้ทั้งค่าซ่อม
หูยสุดยอดเลยอะพี่ ไว้ครั้งหน้าฉันทำบ้างดีกว่า ฉันก็อยากได้เข้าโอทีเยอะเหมือนกัน
แต่แกต้องหามุกใหม่มาเล่นด้วยนะ มุกหน้าฝนเราเล่นไปเยอะแล้ว เดี๋ยวโดนสงสัยเอา
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่โกหกเก่ง
นี่เป็นรายรับรายจ่ายล่าสุดค่ะ
ทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยล่ะคะ นี่ก็ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วไม่ใช่หรอ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เออ มีปัญหาเรื่องคุณภาพรถที่พังในระหว่างการขนส่งค่ะ เลยต้องเสียค่าซ่อมรถเพิ่มอีกค่ะ
น่าจะเป็นผลจากการที่เราใช้รถช่วงฝนตกเยอะเกินไป สภาพรถก็เลยยิ่งแย่
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ค่าโอทีของพนักงานก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมด้วยค่ะ เพราะช่วงที่ส่งซ่อมรถเป็นช่วงเวลาทำงานพอดี
ไม่เป็นไร ฉันยอมจ่าย ถ้ามันทำให้พนักงานได้สวัสดิการที่ดีขึ้น แล้วก็ฝากคุณบีมตรวจเช็คสภาพรถทุกคันที่จัดส่งของด้วยนะคะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุกับพนักงาน
ได้เลยค่ะ คุณต้นข้าวเป็นเจ้านายที่ดีมากเลยนะคะ คอยคิดถึงคุณภาพชีวิตของพนักงานอยู่ตลอดเลย ทั้งที่ได้กำไรน้อยลงขนาดนี้ แต่ก็ไม่คิดที่จะลดค่าโอที
ฉันอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานค่ะ เพราะพนักงานเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บริษัทเดินหน้าต่อไปได้ สิ่งที่ฉันต้องการก็มีเท่านี้แหละค่ะ
หูยเลิศมากหมูกระทะในวันที่ฝนตก
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่ามันฟินจริง
ทานให้อร่อยนะคะ
นี่เอาผักลง
กินหมูกระทะในเวลางานนี่มันดีจริงๆเลยเนาะ ไม่ต้องทำงานแถมยังได้เงินอีก
นั่นดิคงได้โอทีเยอะแน่
แต่มันคงจะดีกว่านี้เนาะ ถ้ามี
ๆไม่ต้องห่วง
หวานเจี๊ยบ
ชอน แล้วครั้งนี้เราจะโกหกเรื่องอะไรดีอะ
งั้น เราโกหกว่าท้องเสียเพราะกินอาหารบูดดีไหม
ดีเลยเราจะได้เงินค่าอาหารเพิ่มด้วยพี่นี่สุดยอดเลย
เออขอโทษค่ะคุณลูกค้าพอดีทางร้านเราไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มเข้ามาทานในร้านค่ะ
ทำไมจะไม่ได้ฮะ
ต้องขอโทษจริงๆนะคะมันเป็นกฎของทางร้านหนูขออนุญาตเก็บนะคะ
อย่ามายุ่งนะออกไปเลยมารบกวนลูกค้าได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยหงุดหงิดเว้ยหงุดหงิด ฝน music
จัดไป ไป
อย่ามาจับหนู หนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะหนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า
ช น
คุณลูกค้าคะ
เรียกหนูหมูเด้ง
อืม โจน โอ้ไปไป
สองคนนี้แหละค่ะพี่วาหนูพยายามห้ามแล้วแต่พวกเขาไม่ยอมฟัง
ลูกค้าคะลงมาเถอะค่ะเดี๋ยวลูกค้าอื่นเข้ามาจะดูไม่ดี พอแล้วค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า
โอ้ย ฝนตกแบบเนี้ยลูกค้าที่ไหนจะมา แต่ถ้ามาก็ช่างมันสิ
มีลูกค้าจองโต๊ะไว้กำลังเข้ามาลงมาเถอะค่ะ
นั่นมันปัญหาของพวกเธอ ไม่ใช่ปัญหาของพวกฉัน
คุณลูกค้าคะคุณลูกค้า คุณลูกค้า ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีตอนนี้พวกเราสองคนกำลังห้ามคุณลูกค้าสองท่านนี้อยู่ค่ะ
อะไร อยากมีปัญหาเหรอจ๊ะ มามองหน้าเดียว
กับฝน
ใช่ ฉันอยากมีปัญหา
คุณบีม
ถ้าคนนี้คุณบีม แล้วคนนั้น
ฉันเอง
คุณต้นข้าว
นี่มันเวลางานไม่ใช่เหรอคะ พวกคุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
พวกเราขอโทษค่ะพวกเราแค่แวะมากินข้าวเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะ
ไม่ต้องไปแล้วค่ะ ฉันขอไล่พวกคุณออก
ไล่ออก
ใช่ค่ะ แล้วฉันก็จะไม่จ่ายเงินเดือนให้ เพราะพวกคุณทำให้บริษัทของฉันเสียหาย
คุณต้นข้าวครับอย่าไล่พวกเราออกเลยนะครับ
ใช่ค่ะถ้าโดนไล่ออกพวกเราต้องแย่แน่
แย่เหรอคะ แล้วที่ผ่านมาพวกคุณไม่คิดว่าฉันแย่บ้างเหรอ ฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พนักงานได้รับสิ่งดีๆและไม่เคยคิดสงสัยในตัวพวกคุณเลย แล้วดูสิ่งที่ฉันได้รับตอบแทนสิ ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะไล่พวกคุณออก
ๆโธ่คุณต้นข้าวค่ะ
คุณต้นข้าวพูดคำไหนคำนั้น
ฉันหวังว่าพวกคุณ จะเข้าใจภาษาคนนะคะ
เข้าใจครับ บ้าเอ้ยอยู่ๆก็ตกงาน
ก็บอกพี่นั่นแหละ ไม่น่าพาฉันมากินหมูกระทะเลยเนี่ย
จะมาโทษฉันได้ยังไงต่อถามก็เห็นด้วยไม่ใช่เหรอ
โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน